สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อวนิดาด้วงเคน ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตของข้าพเจ้าในเรื่องความรักที่มีต่อพ่อ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าตั้งแต่วัยเด็ก ข้าพเจ้าไม่เคยได้สัมผัสความรักจากพ่อเลย เพราะว่าพ่อเหมือนพ่อไม่เคยแสดงความรัก แล้วพ่อก็แสดงแต่ความชิงชังออกมาให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นลูกที่พ่อรัก แล้วก็มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ได้รับความรักจากพ่อจริงๆ ทำให้แบบว่าทุกวันแต่ละวันที่ดำเนินชีวิตมีแต่เรื่องทะเลาะกัน แล้วพ่อก็ ใส่ในสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเรา แม้กระทั่งการดูแลเอาใจใส่ พ่อก็จะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ เวลาเจ็บป่วยมาพ่อก็จะ แทนที่พ่อจะดูแล แต่พ่อกลับดุด่าว่าเรา แล้วก็ ว่าเราไม่ดีให้เราดูแลตัวเอง แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นลูกคนโต แล้วก็มีน้องสองคน พ่อก็จะแยกในเรื่องของความรัก พ่อจะใส่ใจดูแลน้อง แต่ว่าส่วนของเราพ่อจะไม่ดูแลเลย แล้วพ่อก็จะไม่สนใจ แล้วก็ พ่อก็จะสร้างแต่เรื่องความบาดหมาง ความชิงชังให้กับเราในแต่ละวันที่เราอยู่กับพ่อ จนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เป็นแบบบาดแผลในใจมาตลอด ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่น้องสาวประสบอุบัติเหตุ ด้วยความที่เป็นเด็กเขาเล่นแล้วเขาซนเขาก็บาดเจ็บ แล้วพ่อก็เลยจับเรามาตี แล้วก็บอกว่าเราไม่ดูแลน้อง แล้วพ่อก็ตีจนแบบไม่รู้กี่ไม้ คือพอไม้หักพ่อก็เปลี่ยนเปลี่ยนจนแผลทั้งตัว แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจนเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เราร้องไห้เสียใจมาก เราจุกมากที่แบบว่าเราสัมผัสว่าพ่อไม่ได้รักเราเลย แล้วก็เราก็เจ็บเป็นบาดแผลที่มาอยู่ในใจของเราตลอด แล้วก็ทำให้เป็นเด็กที่เก็บกด แล้วก็ไม่สุงสิงกับใคร แล้วก็ชีวิตก็เหมือนกับขมขื่นขมขื่นกับพ่อตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุข พอข้าพเจ้าได้มาเชื่อพระเจ้า ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า คือครั้งแรกที่มาคริสตจักรก็ได้สัมผัสถึงความรักของพี่น้อง แล้วก็ความรักจากผู้นำที่แบบว่าเราไม่เคยได้รับมาก่อน แม้กระทั่งจากพ่อ เราทำให้เรารู้สึกว่าซาบซึ้ง แล้วก็อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ก็แสวงหาพระเจ้าในตอนนั้น พอเราแสวงหาพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าพูดด้วยก็คือเรื่องของความรักที่มีต่อพ่อ ในเรื่องของความขมขื่น ในเรื่องของการที่แบบว่าให้ความรักไม่ให้เกียรติบิดามารดา แล้วหลังจากนั้นก็ข้าพเจ้าก็มาอธิษฐานเผื่อพ่อ แล้วก็อธิษฐานเผื่อตัวเอง ในการที่บอกว่าให้เอารากขมขื่นที่อยู่ในใจของข้าพเจ้านี่ออกไป เพื่อว่าข้าพเจ้าจะสามารถแสดงความรักกับพ่อได้ แล้วก็ให้ข้าพเจ้ามีความรักให้กับพ่อได้ โดยที่ข้าพเจ้าไม่มีอะไรที่บาดหมางในใจกับพ่อ พอเหตุการณ์นั้นข้าพเจ้าก็ อธิษฐานเผื่อตัวเองแล้วก็ข้าพเจ้าก็สำแดงชีวิตสำแดงความรักกับพ่อมาตลอดช่วงแรกๆพ่อก็ยังไม่ได้เปิดใจมากด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้นี่กับเราอยู่แล้วพอเรามาเชื่อพระเจ้าก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกก็คือไม่ได้ยินดีด้วยกับเราเนี่ยแต่ด้วยความที่ความรักของพระเจ้าละลายในใจของเราทำให้เราเนี่ยแสดงความรักของพระเจ้าออกไปถึงพ่อตลอดเวลาที่เรากลับบ้านแล้วทำให้พ่อได้รับการเปิดใจจนเปลี่ยนความคิดตัวเองในหลายๆเรื่องทำให้เรารู้สึกว่าเราขอบคุณพระเจ้าจนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ข้าพเจ้าป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลข้าพเจ้าก็ผ่าตัดเข้าห้องผ่าตัดประมาณ7ชั่วโมงแล้วข้าพเจ้าก็รู้ว่าพ่อเนี่ยไปรอข้าพเจ้า7ชั่วโมงออกจากห้องผ่าตัดพอข้าพเจ้าออกจากห้องผ่าตัดออกมาคนแรกที่เรียกข้าพเจ้าก็คือพ่อแล้วพ่อก็จับมือข้าพเจ้าแล้วพ่อก็ร้องไห้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราสัมผัสถึงความรักที่พระเจ้าส่งผ่านไปถึงพ่อแล้วทำให้พ่อก็ได้รับสัมผัสตรงนั้นคือพ่อก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองโดยอัตโนมัติหลังจากเหตุการณ์ ที่ข้าพเจ้าได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็แสวงหาพระเจ้าแสดงความรักกับท่านเต็มที่นั้นทำให้ความรักที่ท่านไม่เคยแสดงออกกับข้าพเจ้าท่านก็แสดงออกมาอย่างเต็มที่แล้วก็ให้แล้วก็ดูแลข้าพเจ้าใส่ใจเติมเต็มที่ขาดมาให้กับข้าพเจ้าแล้วท่านก็ดูแลข้าพเจ้าเป็นอย่างดีจัดสรรสิ่งต่างๆให้แล้วก็รักจากเป็นคนที่เป็นลูกที่เหมือนชิงชังกลับกลายเป็นลูกที่เหมือนโปรดปรานมากแล้วก็ใส่ใจดูแลอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยข้าพเจ้าตลอดสิ่งสำคัญคือจัดสรรสิ่งดีให้กับข้าพเจ้าแม้ข้าพเจ้าดูเหมือนแบบไม่ได้มีเงินแต่พ่อก็จะเป็นคนที่เอาเงินเข้าบัญชีให้แล้วก็จัดเตรียมในสิ่งต่างๆในอนาคตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยากได้อะไรพ่อหาให้หมดทำให้เรารู้สึกว่าเราสัมผัสพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านเหตุการณ์นี้แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราก็คงไม่ได้รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าแล้วก็มาจากพ่อด้วยทำให้แบบว่าเราได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็ทำให้ข้าพเจ้านี้ได้เห็นพระคุณความรักของพระเจ้าเห็นความรักของพ่อที่แสดงออกพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของข้าพเจ้าแล้วก็ไปถึงพ่อด้วยสิ่งต่างๆทำให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาที่ดูแลบุตรเป็นอย่างดีพระองค์ทรงผ่านความรักของพระองค์ผ่านชีวิตของข้าพเจ้าจนจะไปถึงคุณพ่อแล้วทำให้คุณพ่อก็ได้สัมผัสความรักตรงนี้ด้วยแล้วคุณพ่อก็ทรงผ่านความรักมาถึงข้าพเจ้าต่อแล้วทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงท่าทีภายในใจแล้วก็ความขมขื่นก็ไม่ได้อยู่ในใจของข้าพเจ้าแล้วก็พระเจ้าเข้ามาสร้างพลังใจพลังความรักให้กับข้าพเจ้ามากขึ้นผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาก็อยากหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาที่เต็มด้วยความรักแล้วถ้าเกิดเราแสวงหาพระองค์ด้วยความรักพระองค์ก็ทรงประทานความรักให้กับเราแม้สถานการณ์ดูเหมือน ดูยากแต่ว่าพระเจ้าจะทรงละลายใจให้คนที่รักพระองค์เกิดผลอันดีในทุกสิ่งก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ